ร่าความเก๋กายอย่างหนึ่งของรมามอัคร์ก็คือเรื่องของภาษนะเรื่องของความใส่ใจในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆท,ที่เอามาเสริฟเป็นต้นแบบและแม่แบบของการนําครกขนมครกแบบนี้ามาใส่นี่หนูข้าวน่ารักมากอ่ะอคือถ้า้าอลงมาในจานมันก็แบบธรรมดาแต่ว่าก็าใส่อะไรเล็กๆอย่างนี้มาแล้วก็น่าเรียนแบบเป็นาดนยิ่ง น่าทานมาก <c oughs> กว่ามันมันน่าหายว่ะแต่สำหรับพิธีกรถ้วยนี้ไม่พอแน่เลยอุ้ยพอคิมน้อยจะเติมบ่อยบ่อยนี่คืออาหารจานหลักที่ขออนุญาตเลือกเลือกกินอันดับแรกก็คือก๋วยเตีเ๋ยวคักก่วไก่คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะ่ะเส้นมันต้องกรอบน็เน็ต แล้วมันต้องติดกับทะมันต้องมีมีควันววกินมันถึงจะเป็นเสน่ห์แล้วมันต้องแห้งแห้งไก่กับแล้วมันต้องใส่ปลาหมึกปลาหมึกกรอบปลาหมึกกรอบต้งชชยใช่ใช่คือคือมันหายากมากคือเดี๋ยวนี้คนเราก็เอาก๋วยเตี๋ยวไปคั่วไก่ใส่ไข่เสร็จละก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ส่วนก๋วยเตี๋ยวผัดเฮ้ยมันไม่เจอมันไม่เจอคือเขาจะไม่ใส่ซีอิ๊ คือคนเราก็จะเอาซีอิ๊วดำใส่เข้าไปเหมือนผัดซีอิ๊วแต่ว่าถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวคั้วไก่จริงๆนะแนะนำให้มาที่หนมวัดกลาสนี่คือก๋วยเตี๋ยวพวกขออนีญาตตัดเองเลยนะเพราะมันอยู่ซึ่งหน้ามากแล้วชอบมาก <c oughs> ก็บอกไปครันว่า <c oughs> จะมาอุดหนุนแล้วนละจะมาอุดหนุนสุดท้ายก็ได้มากินฟรีทุกที <c oughs> <c oughs> ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ภูเก็ตหายากนะคะหายากอันนี้คือสูตรของของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่จริงๆใชท่ทำไมทำไมคือว่าเป็นอาหารอาราคาที่โดดเด่นเองดดเลยวนคาสดดคืออาหาราราคาที่ตัวแต่คนเข้ามาเลยว่นกลาสจะมีความรู้สึกว่าต้องเป็นเป็นข้าวกับข้าวอะไรอย่เงี้ยนะอ่าฮะต่างกับข้าวสัรข้าวเมูสัไ่แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ที่เหมือนเป็นให้เอกของอาหารจานเดียวจานหนึ่งใช่อืทำใไ้ถึงมาได้ครต้องถามว่าก็เดี๋ยวพีภูเก็ตไม่พีพี่เป็นคนชอบทานพวกเส้นเด้วยแล้วก็พยายามสรรหาแล้วก็หาที่จะทานที่มันถูกจริงๆรสชาติจริงๆของพวกไก่มันไม่มีแล้วเราก็ลองพยายามแล้วเราก็พยายามมาทํากันเองไงกว่าจะได้ออกมาสูตรนี้หมดก๋วยเตี๋ยวไปหลายสิบโลละใช่คุณผู้ช สเสน่ห์อยู่ที่ควันกระทะเนี่ยความหอมถ้ามันไม่มีผมว่าม,ม,ม,มีความคิดในใจว่าเขาใช้กระทะอะไรนะมันถึงมีกลิ่นกระทะก็เรียกว่ากลิ่นควันกระทะเทคนิคนนในการคั่วไงคะต้องใส่เครื่องให้ครบด้วยนะถ้าเครื่องไม่ครบมันก็จะมันมันก็จะไม่ใช่คั่วไก่อ,องเนี้ยมันต้องมีปลาหมึกกรอชิ้นโตโตอย่างเงี้ยเส้นกรอบเส้นกรอบนิด หอมควันเลยหน่อยนะรสชาติใช่เลยใช่เหรอซึ่งหลายคนเขาก็จะถามว่าเออถ้าทานก๋วยเตี๋ยวขั้วไก่ต้องมาล้านในมันกลาสเขาบอกคนที่หารทานที่อื่นไม่ได้ทานที่ไหนก็ไม่อร่อยถูกใจก็เลยจะต้องคงเมนูนี้ไว้ในใจใจร้อนไม่ได้นี่ได้ค่ะใจร้อนมันร้อนไม่หมดถูกป่ะถ้าแขกใส่จะต้องบอกล่วงหน้าว่ารอนิดนึงนะเพราะว่าจะต้องใช้เวลา ก็มีหลายเมนูนะจะกี่ก่านก็มากเทคนิคการทำอาหารอยู่ตรงไหนหรือมะอยู่ตรงใส่ใจความอร่อยของมันอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็มีการพัฒนาตลอดหรือถ้าหลังใหม่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าหลังฉากหลังรายการเขาจะเดินมาที่ร้านนี้ค่อนข้างบ่อยก็จะเห็นว่าเจ้าของร้านเองก็พยายามทิมแล้วก็ปรับตลอดใช่ให้มัน้ให้มัน ให้มันเหมือนกับที่เราต้องการเขาเรียกว่าคิวซีดีต่อไปหัวแี่ขึ้อือเอสิโกงลมควันก่อนไหมของแห้งๆเนาะชอบใช่ไหมนั่น่ะใ่เนี่เป็นซิโกงลมควันที่นี่เนี่ยซิโกงลมควันเนี่ยจะต่างกับคุณอาจจะมองดูแล้วธรรมดาก็เป็นซิโกงแห้งๆลมควันมาแต่ว่าถูกต้องของลมควันคือมันต้องแห้ง สุกด้วยควันสุกเออใช่กว่าแล้วก็มยังมีคนบอกว่าจะมีลโรงวานจริงแล้วคือมันจะเอาที่ไหนไปลโรงฟานครัวก็เป็นครัวออกสมัยใหม่เราเราต้องมีเทคนิคมีวิธีเราประดิษฐ์เตาเองเออใช่คือมือใมือจะสะดวกนะถ้าผานซี่โครงถึงจะอร่อยได้รสชาติเอาเลยลุยเลย แต่มันจะหอมควันเพราะของเราจะใช้มีวิธีลมควันต่างจากที่อื่นไงมันไมไ่ใช่ซี่โครงธรรมดามควัน,เ,นเห็นไหมอร่อยดูมือนแข็งนะือกรอบนอกนุ่มในใช่ท่านี้ต้องใช้เวลานในการที่จะลมควันเนี่ยนานถ้าลูกค้าจะต้องโทรมาสั่งบางทีขอสามที่เลยนะสั่งไว้ล่วงหนะ้ามาถึงได้ทานเลยอร่อยนะ น้อยที่สุดก็สิบห้านาทีเนาะจานเนึ่งอ่ะเพราะเราเดินสุกด้วย<ม>ด้วยการลงควันไฟอ,อ่อ,อนๆไงถ<ม>้าไฟแรงมันจะไหม้มันก็จะไม่อร่อยมันจะสุก้วยแบบช้าๆไฟอ,อ่อ,อน,อน,อนอๆอีสกออสักชิ้นเนาะพูดตา้นนะอ่ะจะดีเหรอฮะไหนะน,นานๆมาเจอกันทีงและมาเยี่ยมน้องๆพี่ๆที่ลงกวามฝันที่มันหอมอ่ะคื ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรเลยมันนัวอย่างนี้แล้วทำยงไงมันถึงเข้าไปข้างในได้หมักความเราต้องมีวิธีหมักของเราแล้วก็ต้องหมักใจเย็นเนะราะถ้าหมักเลยเย่างเลยเนี่ยมันก็จะไม่อร่อยไม่เข้าเนือ้อสุดยอดจิงอยากกีหน้าห้าอันเลยต้องหลังรายการเนานะนะต่อไป อเ,อเอาหออหมกขนมโคกมโมก่อนไหมห่อหมกขนมโคกเจี๊ยบช่วยหาวมัแมงกินหน่อยอันนี้กระดือว่าเราคือตำนานเราคือถ้าในภูเก็ตคิดถึงห่อหมกขนมโคกเนี่ยก็จะคิดถึงใลมกกัสมั่คิดยังไงถึงจะเอาตอนแรกใครคิดพี่คิดพี่ชอบชอบกินหอมม่อหมกชอบทานหอมม่อหมกหอหมกแล้วก็มาคิดกันว่าจะทำยังไง ให้มันแปลกแปลกอย่มันตั้งล่าเนี่ยมันหอมมันหอมเหมือนแบบขนมครกลูกทําขึ้นในนี้จริงๆใช่ไหมใช่จ้ะเออมันมันไม่ใช่ว่าทําสุกมาแล้วมาใส่เออใช่ใช่ต้องสองสดทำในสัาแล้วหยอดลงมันเหมือนหยอดขนมโคกออย่างเงี้ยอืมแล้วมันขึ้นได้ยังไงขนาดนี้มันฟูขึ้นมาขนาดนี้ คือต้องตีให้แบบว่าต้องให้ได้ที่ตีนานหน่อยแล้วก็ไม่คต้องไกเอ้ยไม่ใช่ต้องกินหอมอบหอมอบขนมคลอหอมอบขนมคลอเห็นไหมทำให้มันเชื่อได้ว่ามันคือขนม เป็นคนที่ชอบกินหอมหมกมากคือคือมันจะหอมนมนรู้จักหอมหมกขนมปัก็ที่ที่เนี่ยหลังจากนั้นก็แพร่กระจายไปตามตลาดนัดยังมีเะยเดี๋ยวเนี้ยจริงจริงหอมนะพี่มันเด้งมันไม่เละมันหอมกะทิมันตอนนี้ไม่เยอะปลาใช่ไหมปลาเต็มคือเราต้องใช้หัวกะทิเยอะในการอะไรเงี้ย แล้วแล้วมันเด้งมากเี่มันไม่ได้หงื่อน้าหอมเข้าไปบ้านเราเนี่ยทิ้งเข้าไปมันจะละลายเละเละละลายแต่อันนี้มันมีความดึงดื้อยังดื้ไม่พอที่ให้มันดึ้อกินดืงอกสักทีอ่ะมันจะหอมเนี่ยก็ผักมันจะหอมผักมันผัดย่างอ่ะใช่ใช่มันเหมือนผัดย่างมันมีมันมีกระหล่ำปีโหรับพาใบมะกรูด คบเครื่องหอมหมกอ่ะมันเด้งจริงๆนะแบบว่ามันหอมมากเพราะมันเด้งอ่ะยิ่งเราออกมาใหม่ๆร้อนๆนี่นะแบบโอมากนี่ก็ถือว่าเป็นนางเอกของไม่ใช่อันนี้ถือว่าเป็นนางเอกของเราเลยแหละทิ้งไม่ได้เลยเจอทิ้งไม่ได้เลยเมนูนี้ทางทที่มันยากนะก็อต้องการรอบเี็วในการถ่ายและเนี่ยแบบตัห่วงเวลา กว่าจะสุกกว่าจะทำได้กันนะไม่คือเราเราทานยังไงเราชอบยังไงเราก็อยากให้คนอื่นได้ทานอย่างเราทานเราชอบแบบนี้เราก็อยากให้คนอื่นได้ทานอย่างนี้เหมือนเราไม่ใช่ว่าเราทานอย่างนี้แต่ให้คนอื่นทานแบบเร็วๆๆๆไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะฮะต่อไปกินอะไรดีนี้แกงป่าโอ้ยผมต้องเอาขข้าวซะหน่อยกินข้าวนิดหน่อยเพราะว่า แกงป่าต้องมีข้าวด้วยไม่งั้นไม่เข้ากันจริงเพ่อลูกค้าประจำเนี่ยเกาจะถังแกงป่ากับปลาอินทรีย์เค็มปลาอินทรีย์ยำอ่ะปลาอินทรีย์ทอดธรรมดาและยำทานกับแกงป่าปลาอินทรีย์แล้วก็ยำลาดมะนาวปลาซอยนี่แหละหอมหอมทำไมเขาต้องใส่กินด้วยกันด้วยครับนี่มันเผ็ดไงนั่นมันเค็มมันแก้กันได้แล้วมันก็จะไปด้วยกันแกงป่าขอน้ำขอน้ำเอาเนื้อด้วยอ่ะแล้วก็ปี่แ้วก็สาย ช่วยกันมาหากินรสชาติอาหารของเลมอนกราซี่เราจะมีความต้องเข้มข้นนะไม่ใช่ว่าหวานอย่างเดียวเค็มอย่างเดียวอะไรเงี้ยของเราต้องแบบถึงเครื่องต้องทุกอย่างต้องกลมกรอบอ่ะคือแกงปลาหรือแกงอะไรคือต้องถึงเครื่องถึงน้พริกอ่ะใช่พี่ผมอาเลยอ่ะ แต่ว่ามันหอมมากหวอนแอบดูก่อนต้องคนขึ้นมามันจะมีใบกระเพรากระเพราอยู่ข้างล่างใช่ผมผมไม่ค่อยเจอเขาใส่กระเพราด้วยหรอใส่ก็ใส่ใส่แป่าใส่กะายใช่ผมคิดถึงใบแมงลักเฉยเลยตอนแรกแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่คือสตีเดียร์แมงลักมันขมจีนใช่คือผมก็คิดในใจว่ามันเป็นกลิ่นใบอะไรวะใบกระเพรานี่เป็นแกงป่าใส่ไก่ ยังปากไก่ยังปากไก่บางคนเขาไม่กินไก่อ่ะก็มีหมูมีหม,ม,หมูแต่เนื้อนี่จะน้อยอะคนภูเก็ตไม่ค่อยทานเนื้อใช่ทานเนื้อน้อยแล้วถือจะแม่งโกงกินอะไรอย่างเงี้ยใ,ใช่อร่อยเนาะไม่ได้โกหกนะเสนะ <laughs> ื้อแมนไม่อร่อยแมนไม่มา มันจะหอมกระชายอ่ะความเป็นแกงป่ากระดูกต้องใส่กระดูกนะมันถึงจะน้ําหวานถ้าเนื้อล้วนๆเนี่ยมันจะไม่หวานมันจะไม่ใช่แกงป่าแกงเมืองละใช่อือามีกระดูกเพื่อให้น้ําหวานมานออกน้ำอมากนี่นล้อก็มีเอามาเนื้ออย่างเครื่องแกงนี้เราจะโขกเองนะใช่ไหมฮะเราโขกเองเราไม่ซื้อจากตลาดจริงว่ามันมันมันข้นอย่าเราจะก็โขกเองเลย ตะไคร้เท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่โปกเองไม่ได้ซื้อมันไม่นแก๊สป่าน,น้ำใสๆคู่ไปอืมตัวหึงอันนี้แหละให้หยัดกินเลยนี่คืออ่าหมูคั่วเกลือผัดพริกขิงค่ะโเคเทนนี่จะเป็นหมูสามชั้นทอดกรอบแล้วก็ผัดพริกขิงสไตลแบบ์แบบแบบไทยภาคกลางเรอยย้อนไทยคือสิใช่ไหมอาหารแบบวางนิดนิดวางนิดนิดวางนิดนิด ข้างวังอ่ะจ๊ะข้างวังข้ามีีดีเข้าข้างวังไม่ได้อืมอร่อจริงมันเจียวหวานตอนแนมันไม่หวานจังอร่อยมากผมก็น่ยคิดไปใจเลยนี่อาหารเราก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วผมก็คิดไปใจว่า จะเห็นตัวที่กรอบเนี่ยกรอบรึเปล่าแต่ในใจก็พี่ว่าถ้าอย่างพี่เจี๊ยบพี่สุ่เนี่ยนะรู้จักกันมานานทำกับข้าวที่จะไม่ปล่อยแน่ข้าวโพผ่านมาแล้วไม่กรอบอร่อยมากเอากลับไปทำใหม่นี่คือมันอร่อยคือมไไ่่่ด้ใจทีเราคิดรต้องทำใหม่กินกรอบเลยนี่ไม่ตัดห้าชั่วโมงนะบอกตรงๆรงเลยยังกรอบอร่อยเลยเพาใหม่ใเสร็จมันจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย น้องๆยืนดูอยู่ไม่ได้แสดงละครไม่รูดจริงอืมน่าสนใจนะในฐานะที่แบ่งเป็นเทด้วยทำอาหารด้วยร้านด้วยมันแบบยอมเลยรู้เลยว่าท่านบอนมันเลนยากเหมือนกันเป็นผมก็คือ ผมก็ผัดพริกแกงก็จบแล้วจบแล้วตอนนี้พริกแกงทำมานานเรื่องอย่างนี้มันผมคุยกแกงเราปรงทพมากันปรุงเองโอ้โมันจะมีคำว่าเนี่ยเนี่ยแถึงเรียกว่าผัดพริกขิงใช่เดี๋ยวมันก็บอกหาทานยากโนี้ก็าะเขาเขาทำเขาไม่ใช่กุ้งแกงนะไม่ใช่ไม่ใช่แกงแดงพริกแกงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่มันคือพริกขิงมันใช่เลยมันมีต้อพริกขิงมานั่ง มันจะมีแย่ๆแบบนี้ยใช่ใช่อย่างนี้ที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นมันไม่มันไม่ได้ละเอียดอใช่กัาหมูมากเลยใช่ใช่แต่คนนี้เราไม่ได้กัาหมูเราใช้หมูกรอบคือขั้นตอนมันยุ่งยากอ่อหมูไปคั่วือไปทอดไปกรอบแล้วเรามาผัดทีคือแต่ละอย่างมันละเนียดละไม่พอมันละเนียดละไม่ปุ๊บมันเสียเวลาคือถามคนทันห้าคือฉันเอารอฟเลยฟลบอกไปอะไรยี้ใช่ไหม ก็อร่อยก็พอแล้วออกไปแต่ว่านี่คือระเมียดละใหม่ทุกอย่างเลย,เยทุกอย่างคือความละเมียดละใหม่คือความใส่ใจบางั้านอันนี้มู่จักใจจริงเลยนะฮะเราจะเน้นว่าถ้าอาหารถ้าพิถีก็คือต้องเป็นแบบพัดพิถีจริงๆอย่างเงี้ยไม่เสียดายเลยแล้วก็ไม่ไม่เสียดายทีห่หายไปสองป<อ>ีต้องกลับมาอีกเหมือนเดิมกลับมาอีกนี่เหมือนเดินไปหล่ะ เหมือนอร่อยอร่อยครับอาจจะอร่อยกว่าเดิมไม่ทครับพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะใช่เพราะว่าเรากลับมาเราต้องแรงเราต้องโอเคจริงให้คนเขาแบบเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเดิมเฮ้ยมันเหมือนเดิมและจะบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนเดิมจริงๆมันเหมือนเดิมจริงจริงมันเจ๋งมากแต่จานสวยกว่าเดิมเยอะ ตัแๆเนี่ยสไสวแบบนี้โอ้ยอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเมนูประจำร้านอาหารภูเก็ตแต่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นแล้วไม่เหมือนที่อื่นแล้วนี่ก็คือขนมจีนแกงทไมไม่้นนะมีลุ้งลพสุขว่ามัน ร้านคือขาหมอ่ห้นแล้วไปกิขนมจีนแกงปูเนี่ยขนมจีนออริิจนเช้าอืมบางคนอยากทานมื้อสายมื้อเย็นมื้อสายมาไม่มีขนมจีนถ้ามีมีมไหมบางคนถามว่าขอเป็นก็หมีหุ้นมีหุ้นเราก็มีเราก็ถามได้ได้เราเสิร์ฟเจีนใช่ออริจินัลของภูเก็ตก็คือขนมจีนแกงปูนะมีหุ้นแกงปูนี่ก็คือตัดแปลงมาต้องถามคนบนถนนท่าล้างเรกลับไป ย้อนเวลาหาย้อนเวลาหาอีกคุณสิ่งที่แปลกที่สุดของนี่ก็คือเขาใส่ปูเป็นเป็นตัดเป็นตัวมาด้วยแต่ปูเป็นตัดปูก็เป็นก้อนที่คือเนื้อปูแบบเกรดเอนะฮะปูเป็นปูเป็นก้อนโลนอย่างนี้ไม่ต่ำกว่าหกร้อยนคือทามากข้าวจะรู้ก็เสยแอบถามแต่ว่านี่โลเท่าไหร่ อ๋อนี่โล,ละเจ็ดร้อยหกห้าสิบอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ก็จะไม่สดนะใช่ใช่แต่ไม,ม่สดเลยแต่นี้เราแบบว่าคัดอย่างยอดเยี่ยมเป็นเนื้นอปูแล้วก็มีทําไมต้องใส่เป็นเป็นกระดอง<ช>เป็นเขาเรียกว่าอะไรน,นะใส่ทั้งตัวใส่เป็นตัวไปด้วยมันทาให้ให้แกงเนี่ยจะมีรสกลมกลม่อมแล้วก็จะหอม หอมปูทานแล้วรู้สึกว่านี่คือแกงปูนะกระดองปูก้างปูเะนี้ยเลาเชื่อวมันจะหอมมันจะมีน้ำโคลนก็เลยสูตรกลิ่นของปูจะสิ่งที่เราเห็นบางที่ใส่ก็คือร้านขายข้าวแกงปูเก็ตเก่าๆใช่จะใส่แต่แบบนี้จะไม่มีแบบเป็นเนื้อก็จะมีแต่แบบนี้ถ้าร้าขนมจีนเราก็จะเป็นแต่เนื้อเนื้อเละ เพื่อความไม่น่าเกลียดในการกินก็ขอกินเป็นกระปูเขาบปกติก็น่าเกลียดด้วยจะมีเป็นอะไรกันเชียงคูนมากคนเวอ่าคือแกงปูภูเก็ตนี่ถ้าไม่ข้นมันไม่ใช่เล่มันไม่ใช่เพราะว่าของภูเก็ตนี่จะต้องหัวกะทิหัวกะทิสดด้วยกะทิตลาดค่ะใช่กะทิสดทุกวันไม่ใช่กะทิกรอบ ไมต่างต่างความ,วามหอมของสดของกะทิอะไรอย่าง, <c ười> งเงี้ยกินเนื้อกูบ้างนะมีคนก็ยังมองว่าจะกินเก่งใช่ไหมอร่อยมากมีคนมามองอเราเขาบอกว่าหมดเวลาเลยนะกินหนักไปแล้ว ออัันนีเนื้ออีกงเนื้ออีกนิดมันไม่เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังสิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือเครื่องแกงเข้มข้นละนิ่มข้นเนื้อปูสดและหอมหอมปูจริงๆและไม่หวานและไม่ดูรสชาติของเนือแบบเค็มแบบคงจะข้นมากจริงๆบางทีกินมันจะข้นแล้วมันรสขั้นก็จะข้นต่าง แต่ทีนี่ค้นกับมันดีแล้วรสชาติมันมันกําลังเหมาะเหมือนช่างน้ำหนักมาแล้วอืมอร่อยมากดีใจที่พ่อเดีพ่อเธอพ่อเธอพ่อเธอเอาแป้งเอาแตงเอาแตงสักนิดเลยจ๊ะเอ้าฮะคงเป็นผักฮะ มันเป็นผักไม่ทานตายแล้วแล้วมันจะหอมหอมที่ตัวปูใส่ผักกระดองปูตั้งปูอะไรอย่างเงี้ยมันโดนความร้อนมันจะมีกลิ่นว่อเอาะเสน่ห์จรงคือมันไม่มันไม่ตายหรือว่ามันไม่โดนกรดด้วยกะทิและน้งแจ๊ใช่กลิ่นันเด้ขึ้นมานี่เป็นอาหารจานหลัก แต่ไปไม่ไมปแค่ดมีมีอาหารหวานอร่อยแป๊ด